สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำยำหมูยอวุ้นเส้นกันนะครับ ขั้นแรกใส่หมูยอลงไปก่อนนะครับ ประมาณ300 กรัม หั่นให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่หั่นมันจะใหญ่เกินไปนะครับ ขั้นต่อไปใส่วุ้นเส้นนะครับ1ห่อต้มแล้วด้วย คนให้มันแตกตัวนะครับ เป็นก้อนเลย ขั้นต่อไปนะครับ เพิ่มความเผ็ด ตำพริก 20 เม็ดแล้วใส่ลงไปนะครับ ใส่เลย ต่อมาใส่น้ำปลานะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เลย ต่อมานะครับ ใส่น้ำตาลตามที่ชอบ ของผมประมาณนี้นะครับ ใส่เลย ต่อไปก็ใส่ผักนะครับ อันนี้ใบขึ้นช่ายนะครับ หั่นให้เรียบร้อยเป็นชิ้นๆ ใส่เลย ต่อมาคลุกให้เข้ากันนะครับ ต่อมาเพิ่มความสดชื่นนะครับ หั่นมะเขือเทศ1ลูกแล้วก็ใส่ลงไป ใส่เลย แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว1ลูกนะครับ หรือว่าใครจะเปรี้ยวกว่านี้ก็ได้ ใส่เลย อีกครึ่งลูกนะครับ ล้างมือแล้วออกดีวะ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยำหมูยอวุ้นเส้น พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เอากิน เป็นไงบ้างครับ